วิวแม็กหวานจัดเต็มคลิปนี้หลายคนบอกทั้งคู่หน้าคล้ายกัน เป็นคู่รักที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานมานี้สำหรับนางเอกสาวหน้าหวานวิววรรณรทสนธิชัย และนักร้องนักแสดงหนุ่มแม็กวีรคณิตการวัฒนกุล ล่าสุดวิวได้ออกมาโพสต์คลิปน่ารักน่ารักคู่แม็กพร้อมเขียนแคปชั่นว่า มือใหม่หัดทำคลิป #ตายายสายแฟร์ #WWCouple โดยในคลิปนี้เป็นบรรยากาศภายในรถน่ารักน่ารักที่วิวถ่ายมาให้ดูท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่บอกว่าน่ารักแพ็คคู่ แค่เห็นก็มีความสุขยิ้มตามไปด้วย คือน่ารักมากๆมากๆมากๆดีใจที่น้องมีความสุขนะคะ วิวของฉันรักใครก็รักด้วย ฉันเห็นยายวิวมีความสุขฉันก็สุขใจ รักยายวิวของเรานานๆนะคะพี่แม็กน่ารัก คุณวิวกับแฟนหน้าเหมือนกันเลยค่ะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยค่ะ ต่างคนต่างรักกัน แฟนๆมีความสุขตาม